Artist Talk คุยกันหน่อย
เอาละครับมาขอเสียงหน่อยเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อ ยเออ
โอเคขอรับเข้าสู่ Live at G Music Lover อีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่วง Artist Talk นะฮะอย่างที่เราสัญญากันไว้ว่า
อืม
วันนี้เราจะมีโอกาสนะครับได้สัมภาษณ์คู่หูดูโอคู่ใหม่ของวงการเพลงนะฮะ
เออแต่แต่แต่เขาก็เป็นคู่จิ้นกันมาก่อนนะจ๊ะ
บอกเลยว่านี่ ถูกต้อง <laughs> เป็นการกลับมาโคจรอย่างกับดาวหางเปกัสซัสมาใหม่นะครับขอต้อนรับเลยกันนะฮะพี่ต้อลวันธงชัยและก็พี่ณัฐ
เออ
ศักดาท
สวัสดีคร
รั
บ สวัสดีคร
สวัสดีครับพี่ๆฮะสวัสดี
ับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค
ครับ
ครับ ส้มครับ
่ะ
โอเคนะฮะคู่คู่ใหม่
ครับผม
ฮะ
แต่ก็เป็นคู่จิ้นดั้งเดิมนะ
<laughs>
เป็นคู่จิ้นดั้งเดิม
คู่จิ้นดั้งเดิมเหรอ
วันนี้ถ้าเกิดถามผมตอบช้าเป็นหนึ่ง
อืม
step อย่าแปลกใจนะครับ
ทำไมคะเกิดอะไรขึ้น
สมองมันไม่ค่อยไปแล้ว
<laughs>
ตั้งแต่เช้าแล้วฮะตอนนี้
ช่วงนี้งานเยอะช่วงนี้งานเยอะ
ณจุดนี้ครับ
วันนี้
นะครับ
ฮะ
วันนี้ตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
โอ้โห ตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วครับ
โอ
แล้วก็เดินสายทั้งวันเลยอ่ะเออ
้ โอ้เดินสาย
ทั้งวันเดิน
เดินสาย
แต่ตื่นเช้า
สาย
แต่ตื่นเช้า
นะ
เดินสายตื่นเช้า
มาก
ใช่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 
อืม
ผมว่าประเทศไทยน่าจะบัญญัติคำใหม่นะ
เล่นมุกอะไรก็ได้แล้วล่ะตอนเนี้ยเออหมด
เออน่าจะเดินเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
เออโอเคอ่ะพี่นัท
ผมว่ามันจบไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะไม่ต้องขยี้ต่อก็ได้อ่ะ
อ่ะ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 
ผมก็คาดหวังพี่ณัฐ
ได้ข่าวว่าเรามีเวลาแค่แปดนาทีในการขายของ
อย่าง เออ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 
อ่ะ
วันนี้เราเรารู้แล้วนะฮะว่าจริงๆแล้วพี่ๆเขามาเนี่ยนะฮะแน่นอนว่าเป็นซิงเกิลใหม่มาฝากนะครับ
อืม
ครับผม
วันนี้เราจะพูดถึงสองเพลงด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการทำงานที่ทำงานคู่กันด้วย
ครับ
ใช่
นะครับเอาเพลงแรกก่อนแล้วกันนะครับเพลงแรกที่เราได้ร้องด้วยกันแล้วก็ทำงานด้วยกันนั่นก็คือเพลง
รักไม่มีเงื่อนไข
รักไม่มีเงื่อนไขนะ
ครับผม
ครับ
ฮะ
อืม
ผม
เราได้ดู MV ไปแล้ว MV สวยมาก
อืม อืมร้อนมากเลยอะ
นะครับ
ไปถ่ายทำกันที่ไหนอ่ะ
เบื้องหลังความสวยนี่ไปถ่ายแถวคลองอะไรสัก
คลองอะไรสัก
สักเลขหนึ่ง
อืมครับครับผม
แต่ไม่ได้ไปถ่ายในคลองนะครับคือมันจะไปเข้าในซอยเข้าไปก็จะเป็นแบบเป็นทุ่งหญ้า
อ
มันเหมือนเป็นสนาม
เออ
ืม
กอล์ฟเก่าเลยสักอย่างอะ
มันเป็นสนามกอล์ฟเก่าอะไรสักอย่างเข้าไปปุ๊บ
เออใช่ครับ
พี่ณัฐก็ยกเปียโนเข้าไปตั้ง
โอ้โห
ยกเองเลยด้วยไหม
ยกไปเองเลยถูกต้องฮะ
ถู ก
ลงทุนมากนะครับ
สาธุครับ
เอาอันนั้นตัวนั้นของพี่ณัฐเหรอ
ของผมเองเลย
นี่ไงหน้าพี่ภาคแบบไม่เชื่อเลยอ่ะ
ขอขอซูมดูหน้าพิธีกรหน่อยฮะ
นี่ก็ นี่ก็เชื่อเนาะ
คุณมีเปียโนวินเทจขนาดนั้นเลยเหรอครับแต่กีตาร์ของผมจริงกีตาร์
อ๋อแล้วกีตาร์ของพี่ต้นจริงของพี่
เปียโน
อ่า
ต้นจริง
วินเทจมากครับแทบจะกดคีย์ไม่ลงอยู่แล้วหนักมาก
เออเออเออ
บรรยากาศสวยๆอย่างนี้คือร้อนมากของจริง
กดกดคีย์โดไปเด้งคีย์ซอนนะฮะ
ทำไมอ่ะ
มันมันวินเทจไง
มันเก่า
มันวินเท
วินเท
มันมันค่อนข้างเก่า
จมันเก่ามากคือสะเทือนไป
จมาก
มันสะเทือนไปเลยนะครับเป็นคู่คู่สิบหกเลยฮะแต่พี่ณัฐเขา
ถึงกัน เอ อ
นี
สามารถเล่นได้ด้วยนะครับ
่
อืม
ถือว่าเป็นคนที่มี
เออ
แต่อยากฟังเสียงจริงที่ตอน
ประสบการณ์
นี่ในมุมเสยมุมหล่อของต้นนะ
ถ่าย
หล่อมาก
เนี่ยผมอยากจะบอกมากมันคือการไม่เท่าเทียมในในใน MV จริง
ทำไมพี่
เดี๋ยวนะ
ๆคือพี่ณัฐเนี่ยเขาเซตมุมเป็นสี่สิบห้าองศา
โอ้นี่
เออ
เน่
นี่นี่
เป็นมุม
เน่เน่
นี่อ่า
หล่อ
คือมุม
อ่า
จริง
มุมหล่อมุมขายของ
อ่า
ๆ
เขา
อ่า
เออ
เออ
มุมขายคือมุมนี้อยู่แล้ว
มุมนี้นี่อ๋อ
อืมมีถอนหายใจนิดนึงฮะ
แล้วแล้วแล้วตะกี้ของพี่ต้น
เออ
แล้วมีเป๊ะทุกมุมของผม
นี่คือมุม
เอ้ยนี่ต้นนี่นะ
นี่ทั้ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
เลย
ของผมนี่โผล่มาแต่ละทีมีแต่มุมเสยมุมเงยมุมงัด ช้อนหมดฮะ
พี่ต้นพี่ต้นตัวสูงไปหรือเปล่าตากล้องเขาเลยแบบทำมุมให้ไม่ได
อืม
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่กล้องเกลียดอะไรผมหรือเปล่าแต่ว่าเขาบอกว่า
้
โอ้นี่ของพี่ทัศน์ดูเลยโอ้โหแต่ละช็อตแต่ละช็อต
อันนี้ไงนี่ก็มีมุมเสย
เออพี่นัทหล่อ
นี่อ่านี่ไง
นิด
อ๋อเอ
ผม
นี่ไงอ่านี่ก็ดี
อ่า
ย
อันนี้ก็ดีไม่เห็นโอ้นี่
แป๊บหนึ่งฮะ
นี่เดี๋ยวก่อนนี่ดีแล้วเหรอ
เห็นไหม
ผมอยากให้ถ่ายมุมงัดศักดาทรบ้างจังเลยนะครับ ชาวโลกจะได้ระบือนะครับผม
เดี๋ยว
โอเค
นี่เราไม่ได้เข้าสาระอะไรเลยนะตั้งแต่มาเนี่ย
ฮะ โอเคโอเคโอเค
โอเค
อันนี้ยังภาพ
และนั่นก็คือที่มาของเพลงรักไม่มีเงื่อนไข
MV อยู่
เดี๋ยว
นั่นเอง
ยังไม่ได้ถาม
ฮะอันนี้ไม่ได้ถามหรอ
เดี๋ยวถามก่อนเออถามถาม
ยัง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 
โอเคโอเค
แบบเป็นทางการที่มาที่ไปของเพลงนี้นี่เป็นมายังไงคะ
คือจริงๆก็คือทีมผู้
อ่ะ
อ่า
จัดรู้จักกับเราอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็คือเขาเขามองดูว่าเออถ้าเอาสองคนนี้มาร้องเพลงด้วยกันครั้งแรกยังเป็นทางการก็น่าจะน่าสนใจดี
เออ
อ
เนาะสำหรับเป็นเพลง
ื
อ๋อ
ม
ประกอบซีรีส์ Love Sick Season สอง
ครับ ผู้จัดนี้พวกไอโอป่ะฮะ
อ่า ไอเลยเหรอครับ
ใช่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 ก็เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนผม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 ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
เออนี่ไงพี่ภาคก็ไป
เออ
เฮ้ยเขารุ่นเดียวกันเหรอ
ขอร้องเพลงหนึ่งดิ
ใช่รุ่นเดียวผมฮะรุ่นเดียวกัน
ฮะ
เอ
แต่เราเรียกพี่โอนะ
อ
อ๋อเหรอ
เออ
ไอโอรุ่นเดียวผม
เดี๋ยวก่อน
โอเคอ่ะเดี๋ยวต้องไปจูนเดี๋ยวต้องไปจูนเดี๋ยวต้องไปจูนโอเค
โอโอเดียวกันปะเนี่ย
อ่ะ
อ่ะนี่เป็นเรื่องภายใน
เดี๋ยวเราค่อยไปโอกันหลังเวที
เรื่องภายในเรื่องภายในโอเค
เออโอไหนเอาไว้ก่อน
โอ้กันแบบไหนอ่ะ
ขอเป็นว่าไอตอนนี้คือเป็นเพลงที่เราทำด้วยกัน
โอเค
เอ
ก่อน
ครับ
ใช่
นะครับ
ผม
ใช่ครับใช่
อ
อ่ะ
แล้วก็จริงๆเดี๋ยวค่อยไปโอกันข้างหลังนะครับจริงๆคือแล้วมันก็คอนเซปต์อย่างที่บอกเราไปงานแถลงข่าวกัน
โอเค ครับ
ใช่ใช่
วันวัน Love
ค่ะ
ใช่
Sick แล้วก็โอเคเราได้โจทย์ว่าเอ้ยเราต้องทำเพลงคู่นะแต่ตอนนั้น
เออ
อืม
ยังไม่มี
ค่ะ
วันนั้นผมก็ขับรถกลับบ้านไปปุ๊บนึกถึงเรื่องราวคู่จิ้นกับตันไว้ช่วงนั้นคนแฟนคลับมากัน
ครับ
อืมอืม
หนาแน่นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอเคคิดถึงคอนเซปต์นี้ขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยความรักมันไม่จำเป็นต้องมี
อืม
อ
เงื่อนไขนะแต่ว่าเรามาขยายค่
อืม
า
วามต่อยอดว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ ผู้ชายผู้ชายไงคือจริงๆความรักทุกรูปแบบในโลกนี้มันอาจจะมีอุปสรรคอะไรก็ได้แล้วแต่ในชีวิตแต่ว่าจริงๆมันอยู่ที่ใจของคนสองคนอ่าที่
ครับผม ครับ อืม ครับ
ใช่
ที่เราแบบรู้สึกตรงกันมันก็
อืม
ครับผม
พอแล้ว
ครับ
ก็เลยปิ้งเกิดมาเป็นรักไม่มีเงื่อนไขเลย
รักไม่มีเงื่อนไขแล้วก็ท่อน
นี่เขาก็แต่งตอนเขาขับรถกลับบ้าน
อ่า
โอ้โ
แล้ว
อืม
ห
ก็ได้ท่อนฮุกมา
ขับขับไปมีอารมณ์
ครับ
ท่อน
สุนทรีขึ้นมา
สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
มีอารมณ์
ขอท่าลมสุนทรีอีกที
<laughs> ขับรถอยู่ไง
ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่
ตะกี้ไม่ตะกี้ไม่ไม่นิ่งงี้ตะกี้ไม่นิ่งงี้
อะไร
เดี๋ยว
ยังไง
เออ
ขับรถยนต์ทำไมมันต้องสายก้นเนี่ยฮะ
เออ
ไม่ดึงดึงแรงบันดาลใจจากล่างขึ้นบน
เออ เออ
ผมอยากรู้ว่าพี่ร้องเพลงพี่แล้วพี่ฟังหญิงลีหรือยังไง
ผมว่า
เอ้ย
เขา
เขา
หญิงลี
อาจ
เขาไม่ใช่
ต้องขยับข้าง
อ๋อ
ผมเขา
บน
อ๋ออ๋อ
เขาแต่งก่อน
รถพี่ณัฐพอดีอาจจะมีเบาะนวดไฟฟ้าอยู่
นวดตูดเนี่ยนะพี่ปะโถ
กดนวดไปมันก็สายไปด้วย
ปะโถเอ้ยโอเค
ไม่ไม่ต้อนต้อนเขาก็เลยแต่งท่อนฮุกออกมาก่อนครับแล้วเขาก็โทรมาหาผม
ครับ
โทรมาหา
ครับ
ตอนนั้น
ช่วง
ตอนนั้นตอนนั้นพี่อยู่ที่แกรมมี่นั่นแหละอยู่
อ่า
อ่ะ
ที่มิวสิคคลีน
ตอนนั้นเลยทีเดียวคำเมืองเลย
เนอะเนอะ
เออ
มันมาแรงแล้วเนาะ
โอเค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 
แล้วตอนนั้นเขาก็โทรมา
นี่จะอู้คำเมืองกันไปเลยก็ได้นะ
อ่าครับครับครับตอนนั้นโทรโทรไป
ก็เลยโทรมาอ่า
เออ
โทรไป
ผมก็เลยฟังท่อนฮุกแล้วก็เลยแบบ
ครับ
เออชอบชอบเลยอะไรเงี้ยครับท่อนฮุกนี้แทบไม่ได้แก้อะไรเลย
อืม ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ original อะไรเงี้ยครับก็เลยไปแต่งเมโลดี้ท่อน
อืม ครับผม
A กับ B ต่อ
ครับ
อืม
ก็ที่เหลือก็
แล้วก็วันหนึ่งก็มาเจอกันไปทำงานด้วยกันเลยครับนั่งในรถตู้แล้วก็แต่งในรถตู้นั่นแหละ
ค่ะ
ก็เลยต่อเรื่องกันเลย
จนเสร็จ
ต่อ
กลาย
ใช่
ยอดกันจนจนจบ
เป็นเพลงนี้
จนจนจบเพลง
วันนั้น
ครับผม ก็คือได้เพลงเพลงนี้ออกมา
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับแต่
ครับผม
รักไม่มีเงื่อนไข
ว่าจริงๆแล้วใน Love Sick Season สอง เนี่ย นอกจากเพลงนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งเพลง
ครับ
ใช่
ซึ่งเพลงนี้คนที่รับผิดชอบก็คือพี่ต้อล
ครับครับ ครับครับผม
นะครับ ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงประตูครับ
อ่ะอันนี้ผมไม่เกี่ยวละ
โอเค
เพลงนี้
โอ้ฉีกเลยฉีก
อ่ะหลับหลับปะปะ ไปคุยกับโอ๊คข้างหลังไป
<laughs>
ฮะจริงๆเพลงนี้คือมันเป็นเพลงก่อนหน้าก่อนหน้ารักไม่มีเงื่อนไขอีกคือ
โอเค
ค่ะ
เราจะต้องเขาให้โจทย์มาว่าจะต้องทำเป็นเหมือนเพลงเปิดเรียลิตี้ที่จะเอาแบบน้องๆรุ่นสองเข้าไปในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ต้องทำเสร็จภายในหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
อืม
ใช่ซึ่งปกติเพลงเราก็ประมาณหนึ่งปีกว่าจะเสร็จนะครับ
โอ้โห
เพราะพี่ต้นพี่ต้นเป็น
อันนี้เรื่องจริงครับ
ปี
คนปล่อย
คุณภาค
ละเพลงของพี่ต้นเนี่ย
ซิงเกิลปีละเพลง
ปีละเพลงหรือไม่ก็เกินหกเดือนแน่ๆ
โอ้
เออ
แต่เพลงนี้คือให้โจทย์มาหนึ่งเดือนคุณต้องเสร็จนะ
โห
ทำยังไงอะวิธีการกลั่นยังไงให้มันออกมาเร็วที่สุด
คือโชคดีมากคือเพลงนี้คือมันมีคอนเซปต์อะไรอยู่ในหัวอยู่แล้ว
อ๋อมันเป๊ะอยู่แล้ว
อือฮึ
อ่าคือเราก็แค่หาทีมงานที่เขาพร้อมที่จะ support เราได้แล้วก็คือ
อือฮึ
ครับ
อาทิตย์หนึ่งเต็มๆที่เราแบบอดหลับอดนอนกัน
อ
อัดกันแบบว่า
อืม
ืม
อัดกลองตั้งแต่ตอนตีสามเสร็จแปดโมงอีกวันหนึ่งมาอัดกีตาร์อัดเบสอะไรเงี้ยครับแล้วก็
โอ้โห ครับ
mix ทุกอย่างแล้วก็อัดร้องแล้วก็ mix ส่ง master คือประมาณเสร็จประมาณสองสองอาทิตย์กว่า
เออ
โอ้โห
โอ้โห ก็ใช้เวลาเกือบครบเดือนเหมือนกันนะฮะ
เกือบเดือนแต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันทรมานร่างกายมาก
อันนี้คือแก้แล้วหรือเปล่าหรือ
ได้ตังค์เท่าเดิมเลยนะฮะ
<laughs> นี่คือเรื่องที่อยากจะบอกใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่จริงๆคือมันเป็นมันออกมาในในในแบบที่เราพอใจเพราะว่าเพลงนี้มันคือเราต้องการที่จะสร้างกำลังใจคือบางทีแบบคนอัดเราไม่ได้คือเราไม่ได้อิงเฉพาะจะต้องเป็นเด็กเท่านั้นไงคือบางที
ครับ ครับ
อืม
คนเรามันจะมีความทุกข์
ค่ะ
เด็กๆก็จะมีความทุกข์ของเด็กผู้ใหญ่ก็มีความทุกข์ของผู้ใหญ่แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราออกมองออกมาจากความทุกข์อ่ะเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วปัญหาเรามันเป็นเรื่องนิดเดียวเอง
เออ ครับผม อืม ครับผม ใช่ไม่มีทางออก
คน
ก็คือ
เสมอ
ที่เขา
มองออกจากประตูนั่นเอง
อ่าคนที่เขาที่เป็นเยอะกว่าเราเขายังแบบเฮ้ยยังยิ้มได้เขายังรู้สึกบางคนเขาพิการด้วยซ้ำทาง
อืม
ใช่
ร่างกายเขายังสู้ชีวิตมาได้ขนาดนี้แล้วเราครบสามสองเราเรื่องแค่นี้มันเป็นทำไมเราจะผ่านมันไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อันนี้ถือว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดี
อืม
ครับ
อ่าแล้วก็โอเคแล้วก็ออกมาเหมือนเป็นสะกิดแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนที่กำลังแบบจมอยู่กับปัญหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับ ครับ อืม นะฮะ
อืม
ก็ถือว่าสองเพลงนี้ก็คือเพลงประตูเนี่ยเป็นเพลงแรกนะฮะ
เป็นครับผม
ทั้งคู่มาก่อน
พอเจอปัญหาแล้วนะฮะ จริงๆเรื่องของความรักก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างก็คือรักไม่มีเงื่อนไข
ครับ
ครับ
อ่าฮะ
นะครับ ได้ประกอบซีซั่นที่สองของ Love Sick
ใช่
ครับ
นะครับมีโอกาสได้ไปเล่นด้วยไหมฮะในเรื่องนี้
ใช่ครับ โอ้โห
เป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ พี่ณัฐ
พี่
เอ
เป็น
อ
พี่ณัฐเขาติดต่อมา
เป็นอาจารย์ฝึกสอน
ติดต่อพี่ณัฐไปอยู่
ควรจะไปอยู่ซอกหลืบไหนดี
ตอนนี้กำลังเช็ค กำลังกำลังเช็คคิวอยู่นะครับเป็น
ฮะเล่น
บทอะไรบทอะไร
ครูเป็นเป็นครูสอนเพศศึกษานะครับ
เล่นเป็น โอ้โห
เอ้ย
อ่านักเรียนนะคะคริสตอลิสนะคะตรงนี้
เอ้ยพี่ภ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
าค
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอเค
ไม่ควร
เป็นครูสอนขับรถดีกว่า
ขับรถขับรถอ่ะ
ท่านี้ท่านี้ท่านี้เออ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเขาไม่มีวิชาขับรถในโรงเรียน
เออ
เอ
ก็น่าจะได้
เออ
อ
นะครับเอาพูดถึงหน่อยดีกว่าผมเชื่อว่าพี่ๆน่าจะได้ดูเอ่อ Love Sick ซีซั่นสองมาหน่อยๆละ
ดูอะไรครับ ดูดูดู
คือจริงๆก็ได้ได้เห็นจริงเขาให้เรื่องย่อเรามาก่อนแหละ
ครับ
ค่ะ
ครับก่อนที่เราจะแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ก็ก็ถือว่าผมว่ามันก็เป็นเป็นอีกเรื่องที่ทำให้เราเห็นถึงความรักที่มันมันดูใสบริสุทธิ์ดีนะอืมจริงๆแล้วอะไร
ครับ อืมครับผม
ฉะนั้นก็อย่าเอาเราเข้าไปเลยนะครับ
เงี้ยครับ
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะพี่ต้น
เพื่อนโอ้
มันก็ดูใสๆของเขาอยู่แล้วดีแล้วนะครับ
ยอ่ะ ครับผม ก็ยังไงติดตามด้วย Love Sick แต่ว่าวันนี้เนี่ยนอกจากที่จะมาคุยกัน
ครับ
ร้องด้วย
ครับ
นะฮะ
ฮะ
ร้องกันสด
อ๋อโอเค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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่สมองช้าจริง
ๆร้องร้อง
ซ้อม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 ลองลอง
ใช่ไหม
กีตาร์เนี่ยเอามาจะใช้ป่ะเนี่ย
ลองลอง ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวร้องซิงเอาซิง
อ๋อ
โอเคได้
ซิงด้วย
<laughs> ไม่ซิงนี่ปะโถสดดีครับ
<laughs> สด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 ครับ
เบรกก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาร้องสดกันครับไป
ครับ
พักเลย